สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel นะคะ วันนี้ก็พี่อารีจะมาแบ่งปันเรื่องง่ายๆ ที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็คือเรื่องการสร้าง pattern เป็นอาชีพนั่นเอง ใครที่ทำ pattern เป็นเปิดหน้าร้านเป็นแต่ไม่เคยทำ pattern ขายนะคะ วันนี้ พี่อารีจะมาแบ่งปันนิดนึงนะคะ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์โดยตรงของพี่อารีเองนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ผู้ชำนาญการแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังพอมีประสบการณ์บ้างนะคะ ซึ่งพี่อารีคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆ คนที่อยากจะเริ่มไต่เต้านะคะ เรียกว่าอะไรเริ่ม ยกระดับของตัวเองขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะ ซึ่ง โดยส่วนมากแล้วนะคะ โดยส่วนมากร้านตัดเย็บเสื้อผ้าหรือร้านซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ก็อาจจะเป็นแค่หน้าร้านที่รับงานแบบไม่ใช่ออนไลน์นะคะ เป็นออฟไลน์นะคะ ก็คือรับ เหมือนว่าในชุมชนใน สถานที่แห่งนั้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีการตัดเย็บมีการตัดเย็บ มีการซ่อมแซมตามออเดอร์ที่ลูกค้าเอา เข้ามาหาเรานะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาหาเรา แต่ ค่า pattern ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างถึงการตัดเย็บก่อนนะคะ บางทีลูกค้าต้องการมาตัดกางเกงเช่นกางเกงเราคิดตัวละ 500 ถึง 600 บาท เราก็จะได้แค่ค่ากางเกง แต่ถ้าเรามาทำเป็นเหมือนอาชีพรับสร้าง pattern เงี้ย เวลาลูกค้าต้องการทำ pattern ด้วยขึ้นตัวอย่างด้วย เราก็จะได้เป็น2เด้งเลยนะคะ เช่น ค่าตัดเย็บเราก็ได้แล้ว นั่นก็คือเป็นค่าขึ้นตัวอย่างนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำเป็นกระดาษให้ลูกค้าไปนะคะ ซึ่งลูกค้าก็จะเอาไปจ้างโรงงานหรือจ้างทีมเย็บนะคะ เย็บออกมาเป็นตัวไปขายคนเดียวเขาเนาะ เราก็คือได้ตั้ง2เด้งเลยนะคะ แต่ในกรณีที่เรารับแค่หน้าร้านอย่างเดียวนะคะ อย่างเรารับแค่ตัดเย็บเราก็จะได้แค่ประมาณ 500-600 ของกางเกงนะคะ 500-600 ของกางเกง ที่เราเย็บเป็นตัวนะคะ ให้ลูกค้าไป แต่ถ้า เรามาทำเป็นการ สร้าง pattern นะคะ ถ้าเรามาทำเป็นการสร้าง pattern หนึ่งคือเราได้ ค่าตัดเย็บนะคะ ขึ้นงานตัวอย่าง ซึ่งราคาอาจจะสูงกว่าที่เราตัดเย็บให้ลูกค้านะคะ และก็2ก็คือเราจะได้ค่า pattern ค่า pattern ก็คือกระดาษที่เราทำออกมานะคะ กระดาษที่เราทำออกมา เพื่อที่เราจะส่งให้ลูกค้านะคะ นี่เราได้ค่ากระดาษอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่กระดาษธรรมดาเนาะ มันเป็น การที่เรา วาดนะคะวาดหรือบรรเลง นะคะความหมายอะไรลงไปในแผ่นกระดาษนะคะความมันมีราคาตรงนั้นมากกว่ากระดาษนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากที่เราได้ pattern แล้วลูกค้าบางเจ้าไม่ได้ต้องการแค่ไซส์เดียวนะคะมันก็จะมีราคาเกรดไซส์อื่นๆอีกนะคะสรุปว่าตัวนี้เราอาจจะได้แค่600นะคะถ้าเราทำหน้าร้านนะเราอาจจะได้แค่600แต่ถ้าเราทำ pattern ด้วยดีไม่ดีอาจจะตกไป 2-3 พันบาทต่อแบบนะคะก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ ทีนี้ อ้าวถ้าสนใจจะทำยังไงดีนะคะทำสนใจ ถ้าเราสนใจแล้วเรา ขั้นตอนแรกเลยตอนพี่อารีทำนะพี่อารีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้กระดาษอะไรนั่นคือ กระดาษที่เราจะทำมันมีหลายอย่าง ของเจ้าอื่นเขาอาจจะเป็นกระดาษที่มันออกหนาๆหน่อยนะคะแต่ของพี่อารีจะใช้กระดาษขนาดประมาณ20ประมาณ10 110 แกรมนะคะความหนาไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า คือความหนามันอยู่ในระดับปานกลางนะคะกระดาษตัวนี้หรือเราเรียกทั่วไปว่ากระดาษห่อพัสดุนะคะซึ่งเวลาลูกค้า สมมติว่าลูกค้าได้ pattern ไปแล้วนะพอลูกค้าได้ pattern ไปแล้วมันไม่ใช่แค่ใช้ได้ครั้งเดียวมันใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะผุจะพังนะคะจนกว่าเราไม่อยากจะทำแบบนี้แล้ว เราก็ถึงเอาไว้นะคะซึ่งมันสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องจนมันพังนะคะ ทีนี้ กระดาษตัวเนี้ย มันมีแบบที่ดีกว่านี้อีกนะคะก็มีแต่ให้เราเลือกตามความเหมาะสมนะคะของราคา แต่ว่าของพี่อารีก็คือประมาณนี้ไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะประมาณน่าจะ110 แกรมนะคะ ทีนี้ความยาวความกว้างของกระดาษนี้นะคะ ของที่พี่ใช้อยู่ความยาวอยู่ที่37 นิ้วกว้าง35 นิ้วนะคะคือวัดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกนะตอนที่พี่อารีทำใหม่ๆนะมันจะเป็นกระดาษอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่พี่อารีทำใหม่ๆนะคะพี่อารีจะซื้อมาทีละ 5-6 แผ่นนะคะ 5-6 แผ่นทีนี้ ก็เพิ่มไปเป็นซื้อทีละ1โหล พอเริ่มนานๆไปก็ซื้อเป็นยกเป็น12โหลบ้างเงี้ยนะคะคือต้องซื้อทีละเยอะๆมันใช้ค่อนข้างจะเปลืองนิดนึงถ้าเราทำขายจริงๆนะคะก็ แต่ว่าเริ่มต้นเราก็ไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้เอาสักโหลหนึ่งก่อนก็ได้ ราคา1โหลพี่อารีซื้ออยู่ที่ประมาณ มันตกไปโหลละ50 บาท โหลละ50 บาท นะคะโหลละ50 บาทได้12แผ่นนะคะ ก็แล้วแต่นะคะลองดูพี่คือราคามันไม่แน่ไม่นอนเนาะ หาซื้อ ในออนไลน์ก็ได้นะคะกระดาษเนี้ย ทีนี้พอเราทำเป็นกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ บางที พอเรารับออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะรับออเดอร์ทำ ออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นสิ่งที่อยู่ในกระดาษนี้นะคะเราจะต้องเขียนรายละเอียดลงไปเช่นอันนี้เป็นชิ้นส่วนไหน ตัดกี่ชิ้นนะคะอกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่เราก็ต้องเขียนกำหนดไว้ให้กับลูกค้าของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าเขียน อันนี้เสื้อชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลังนะ ตัด2แผ่น1แผ่นก็ว่ากันไปนะคะเขียนกำกับไปด้วยนะแล้วก็ พอ เราทำสมมติว่าทำเสร็จแล้ว ตอนแรกๆนะคะพี่อารีใช้แม็กอย่างเดียวแต่ตอนนี้ไม่นะคะบางอย่างที่มันแบบเหมือนว่ารายละเอียดมันคือมันหลายชิ้นเกินไปกลัวลูกค้าจะสับสนให้เราแม็กไว้เลยได้แต่อันนี้ เราจะเจาะนะคะเจาะทุกแผ่นนะคะอันนี้เจาะรูทุกแผ่นเลยเพื่อว่า เจาะนะคะตามความเหมาะสม อันนี้ เป็นความมันไม่เชิงความลับนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นเท่าไหร่นะคะอันนี้เราก็จะเจาะเป็นรูพอเจาะเป็นรูเสร็จแล้วนะคะเราก็อาจจะร้อยเป็นเชือกฟางอะไรก็ได้ร้อยเชือกนะคะมัดผูกไปให้ลูกค้านะคะเพราะว่าเวลาลูกค้าใช้เนาะลูกค้าอาจจะเอาไปผูกไว้กับ เป็นราวก็ได้นะคะหรือว่าไปเกาะไว้ตามที่แขวนอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องเจาะรูให้ลูกค้าด้วยบางที ลูกค้าอาจจะไม่มีตัวเจาะนะคะตัวนี้นะตัวเจาะตาไก่ลูกค้าอาจจะไม่มีอันนี้ก็ได้เราก็เจาะให้ลูกค้าเรียบร้อยไปเลยนะคะ ก็ พื้นก็จะมีแค่นี้การสร้าง pattern นะคะการสร้าง pattern การเริ่มสร้าง pattern มันจะมีแค่นี้จริงๆนอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาลูกค้าจากไหนได้นะคะอย่างพี่อารีเริ่มต้นคือลงในพันทิปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ 5-6 ปีก่อนพี่อารีลงในพันทิปแล้วก็ลงไปเรื่อยบางทีก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะทีนี้ก็ค่อยๆมาทำใน YouTube ในช่อง ในเพจนะคะก็เริ่มมีคนติดตามมาเรื่อยๆนะคะเราก็ไปฝากเหมือนว่าฝากร้านคือไปทั่วทำไปเรื่อยนะคะจนทุกวันนี้เราไม่ได้โปรโมทอะไรสักอย่างนะคะเราจะมีลูกค้าประจำมานะคะคนที่เคยทำกับเราก็จะมาตลอด ซึ่งเราก็เลยมีการวางแผนคือทุกอย่างมันต้องมีแบบมีการพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดนะคะก็ คือหลังจากนี้พี่อารีก็คงจะทำ pattern เต็มตัวนะคะทำ pattern เต็มตัวโดยที่อาจจะไม่ได้รับซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะซึ่ง งานซ่อมแซมเสื้อผ้าดีไหมก็คือดีแต่ว่าเรามันมีทางเลือกเราก็ต้องเลือกที่มันดีกว่าและเบาแรงนะคะเบาแรงขึ้นเนาะคือเราไม่ต้องไปนั่งเย็บตลอดเวลานะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนใครที่อยากจะลองทำแพทเทิร์นขายนะคะก็นะคะลองทำดูแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าใครที่สามารถเปิดร้านนะคะตัดเย็บเสื้อผ้าได้ก็คือเก่งอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็คือเก่งอยู่แล้วต้องสามารถทำแพทเทิร์นได้แต่ว่า คืออาจจะไม่เคยได้ทำขายแบบนี้นะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะที่สนใจอยากจะทำแพทเทิร์นขายยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะซึ่งกันและกันไปตลอดนะคะก็วันนี้มาแค่นี้นะคะ bye bye และขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะพี่อารีจะลงคลิปแบบนี้เรื่อยๆนะคะอ้าวลืมนะคะเดี๋ยว สุดท้ายนี้ยังมีอีกนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อารีจะเอา งานมาให้ดู พอเราทำแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะใส่ถุงแบบนี้ให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ส่งใส่กล่องส่งไป นะคะพับได้เลยนะแพทเทิร์นสามารถพับได้เลยแล้วก็ส่งไปเลยได้ตอนแรกเลยพี่อารีม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่กล่องที่ใหญ่ที่สุดแต่มันไม่ใช่มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นบางอย่างมันพับได้แต่ด้วยความที่เราใหม่มือใหม่เราไม่รู้นะคะพี่อารีจะม้วนม้วนแล้วก็ส่งไปคือมันก็เนาะลำบากตากตำนิดนึงแต่ว่าทุกวันนี้พี่อารีก็จะใช้เป็นวิธีการพับแบบนี้นะคะ พับแล้วก็แพ็คไปนะคะแล้วก็ส่งให้ลูกค้านี่คือขั้นตอนของมันเสร็จแค่นี้นะคะใครที่อยากเป็นช่างแพทเทิร์นหรืออยากจะหันมาทำ เป็นช่างแพทเทิร์นนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ bye bye เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ